และแอปพลิเคชันใหม่ที่เปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คือแอปพลิเคชัน xSheetMetal มอบประสบการณ์การออกแบบงานโลหะแผ่นในรูปแบบออนไลน์ ที่คุณสามารถสร้างแบบของโลหะแผ่นได้โดยไม่ต้องพึ่งซอฟต์แวร์อื่นๆ เพียงแค่คุณเข้า xSheetMetal ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งแอปพลิเคชันนี้สามารถทำงานร่วมกันกับ XDesign และ XShape ได้โดยตรง แน่นอนว่ารวมไปถึง SolidWorks ด้วย ความสามารถของ xSheetMetal คือมีเครื่องมือสำหรับการสร้างโลหะแผ่นอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการสร้างชิ้นงานผ่าน Sketch ที่มีความสามารถในการจัดการความหนา Bend Radius และ Relief หรือบากมุมของโลหะ มีคำสั่งในการพับขอบชิ้นงานที่สามารถคลี่โลหะแผ่น มีคำสั่งในการ Stamp นำ form tool ที่ผู้ใช้งานต้องการมาจาก Cloud Storage มาใส่ในชิ้นงานโลหะแผ่น พร้อมทั้งกำหนดตำแหน่งที่เหมาะสมได้ และสามารถกำหนดวัสดุของชิ้นงานโลหะแผ่น แน่นอนว่า xSheetMetal สามารถทำแผ่นคลี่ สอง มิติ และ Export เป็นไฟล์ ดี เอ็กซ์ เอฟ เพื่อไปสั่งผลิตได้ในทันที และนี่คือตัวอย่างของไฟล์ สอง มิติที่ถูกเก็บไว้อย่างดีบนคลาวด์ ยังมีความสามารถในการวิเคราะห์ชิ้นงานที่เขียนด้วยแอปพลิเคชันอื่นๆ เพื่อแปลงงาน Sheet Metal และทำเป็นแผ่นคลี่ต่อไปได้ และนี่คือ xSheetMetal ที่มาพร้อมกับเครื่องมือในการทำงานโลหะแผ่นอย่างครอบคลุม